โอเคครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เราจบทำการแสดงแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มที่ four step เหมือนเดิมนะครับ ทำการเช็คเฟสลำโพงแผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ ประตูหน้าเป็น หกแปดนะฮะ เราจะไม่เคยเห็นนะฮะ อันนี้เป็นหก นี่เป็นแปดนะฮะแปดอยู่ตรงกลางนะ เนื่องจากว่า body ของรถเป็นแบบนี้ แล้วก็สี่สี่นะฮะ
โอเคครับ
โอเคนะฮะ ฝั่งซ้ายเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวฝั่งขวา ตามช่างมาดูกันครับ การเช็คเฟสลำโพงนะฮะ four step เริ่มที่เช็คเฟสก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เริ่ม sound light นะฮะ เดี๋ยวจะไปที่ sound light แล้วนะฮะ เช็คปิดเปิดไฟนะครับ พร้อมกับเช็ค sound wiring และเช็ค sound system ครับ คันนี้ สิบสอง นิ้วนะฮะ ตู้ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรฮะ
โอเคครับ
โอเคนะครับ
ปิดไฟครับ
ปิดไฟนะ เราจะเห็นว่าคันนี้เลือกใช้สีดำแดงนะฮะ มีสีแดงมาเพิ่มความสว่างนะครับ ให้กับภายในนะฮะ ถ้าเป็นสีดำล้วนก็จะมืดไปหน่อยนะครับ
เปิดไฟครับ
โอเค ปิดเปิดไฟเรียบร้อยนะฮะ เช็ค sound wiring ฮะ งานเข้าสายยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะครับ Power Amp เอ หนึ่ง นะฮะ ตัวนี้ขับแผงประตู หกแปดสี่สี่ นะฮะ โอเคนะฮะ งานเก็บสายเรียบร้อยฮะ ผ่านไปสำหรับ Power Amp ตัวที่หนึ่ง ต่อมาเจอ Power Amp ตัวที่สอง มีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ด้านบนนะฮะ ตัวนี้ขับแผงหลังทั้งเซตนะฮะ แผงหลังตกลงกันไว้ตอนแรกเป็น แปดหกสี่สี่ นะฮะ วันนี้เสียเวลาแก้นะครับ แก้งานแผงหลังลอกหนังหุ้มใหม่เลยนะฮะ ตัวนี้ต้องตัดเป็น หกหกสี่สี่ นะฮะ แปดหก ลงไม่ได้ฮะสำหรับตู้ใบนี้ นะฮะ เนื่องจากตู้ค่อนข้างสูงนะฮะ ประมาณ ยี่สิบ นิ้วเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้พื้นที่ด้านหลังนะครับ ต้องการเบสลอยๆนะฮะ ก็แนะนำนะฮะสำหรับตู้ฟาดนะฮะ สำรองไฟด้วย คาร์ เอ็กซ์ นะฮะ ก็เก็บงานเรียบร้อยนะฮะ งานเข้าสายในส่วนของ Cartier Power ตัวใหญ่ จี ที เจ็ดแปดหนึ่ง ฮะ ขับ สิบสอง นิ้วนะฮะ ตู้ฟาดนะครับ งานสวยๆนะฮะ อีกหนึ่งลำนะฮะ ในสำหรับ Mitsubishi TRITON นะครับ ดูงาน wiring นี่ฮะ ด้านหน้านะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม นะครับ แบบนี้ฮะ เก็บงานเรียบร้อยนะฮะ ดูนะฮะ กระดูกงูนะฮะ รัดด้วยท่อหดอีกหนึ่งทีนะครับ โอเคนะฮะ เราจะได้ยินเสียงแผงประตูทำงานนะครับ ก็แสดงว่า Power Amp นะครับ เอ หนึ่ง นะครับ นี่ฮะ แหลมดัง แหลมดัง แปด นิ้วดัง หก นิ้วดังนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับ Power Amp ตัวนี้ทำงานเรียบร้อยฮะ ได้ยินแผงหลังนะครับ หกหกสี่สี่ นะฮะ โอ้โห สีไฟนี่เจ็บปวดเลยฮะ สีไอซ์บลูนะฮะ เจอตะแกรงรังผึ้งนะฮะ แนวกัดคุณ แนวกัดคุณนะฮะ มิติใหม่ของวงการนะฮะ โอเค สวยๆแบบนี้ผ่านไปนะฮะ ได้ยินเสียง sub bass ทำงานก็แสดงว่านะครับลำโพง วาย เอส เค นะครับทำงานอยู่นะครับ สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ แม่เหล็ก สอง ก้อนนะฮะ แสดงว่า Power Amp เอ สาม นะครับ มีสติ๊กเกอร์ติดให้เห็นเลยนะฮะ เป็น Power Amp เอ สาม นะฮะ หมายถึงแอมตัวที่ สาม นั่นเองนะฮะ ทำงานครบจบทุกอย่างนะฮะ ได้ยินเสียงเบสออกจากช่องนี้นะฮะ เบสเน้นลอยไกลเลยนะฮะ เครื่องเคาะคมชัดนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band นะฮะ ตัวนี้ฮะ วาย เอส เค เจ็ดแปดเก้า ฮะ เดี๋ยวนะจะมาสรุปให้สำหรับการส่งรถอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาส่งรถกันเลยครับผม four step ผ่านไปเรียบร้อยฮะ ส่งรถกันครับ